ขอเจริญสุขเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ทางวัดจัดให้มีการนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ทรงศีลทรงธรรม แล้วก็นัดแนะญาติโยมทั้งหลายมาร่วมบุญร่วมกุศลซึ่งกันและกัน การร่วมอย่างนี้เรียกว่ารวมความสามัคคี ให้เป็นที่อันเดียวกัน รวมตัวชุมนุมกันให้เป็นกลุ่มเดียว คือกลุ่มของพุทโธธัมโมสังโฆ หรือกลุ่มของพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ส่อแสดงเห็นว่าผู้จัดงานจัดการเป็นผู้มีปัญญา ทำเรื่องนี้ให้เป็นความสงบทั้งกายวาจาใจ เพราะโลกเราจะสงบได้ต้องมีความสามัคคีกัน สามัคคีทางโลกนั้นอย่างหนึ่ง แต่สามัคคีทางธรรมนี่ดีเหลือเกิน พอคนเป็นอันเดียวกันศาสนาก็จะดีขึ้น ถ้าแตกร้าวหรือว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกออกไปนี่ เป็นการก่อความเวรภัยกันขึ้น เหมือนทางโลกจับกลุ่มกันก็แยกเป็นพวกเป็นหมู่ถกเถียงกัน แต่ทางศาสนานี่รวมอันเป็นกันเรียงคนภาคีเดียวกัน เป็นของหาได้ยาก ทุกคนมีใจอันเดียวกันคือสัมมาทิฏฐิเห็นดีเห็นชอบตามระบอบธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า วันนี้จะยกสุภาษิตบทหนึ่งที่นำขึ้นไว้เป็นหัวข้อว่า อดิสีลังปฏิฏฐาจะเป็นต้น แปลว่า ศีลเป็นที่พึ่งเบื้องต้น โยมฟังให้ดีนะ เบื้องต้นจะทำอะไรเรื่องศีลก่อน ศีลเป็นที่พึ่งเบื้องต้น ศีลเป็นมารดาของธรรมทั้งหลาย เหมือนเด็กทุกคนต้องมาจากแม่ คือมีมารดา ไอ้พ่อก็อย่างหนึ่ง เด็กต้องมีมารดาฉันใด จึงจะเป็นเด็กที่ดีได้เจริญเติบโต คนจะดีต้องเป็นต้นปภาคเบื้องต้นต้องมีศีลก่อน อย่างน้อยศีลห้า อย่างที่เราตีสมาทานไปแล้ว เพราะเราไม่เข้าใจจึงเฉยเมยเรื่องศีลนี้ ศีลนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องดี ศีลนี้เหมือนปฐพีแผ่นดินที่รองรับทุกอย่าง แม้ภูเขาใหญ่ก็มีแผ่นดินรองรับ แผ่นดินนี้ลึกลงไป 240,000 โยชน์ จนถึงบาดาลเมืองพญานาค ข้อนี้ฉันใดศีลเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องลึกและเป็นเรื่องหนาแน่นที่คนทุกคนจะต้องเอาใจใส่ ทุกคนถ้ารักษาศีลหมดนี่โลกนี้สงบ แต่ที่ไม่สงบก็เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเราไปมีธรรมดา เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาแต่ถ้าคนทุกคนรักษาศีลเหมือนกันหมด เป็นเรียกว่า เป็นดีกันหมดไม่มีการขโมยไม่มีการทะเลาะไม่ต้องสร้างตารางปิดตารางรื้อเลยคนไม่ติดตารางแน่ แต่ว่าที่ติดตารางก็เพราะว่าแตกแยกกันด้วยทิฏฐิ ไอ้คนหนึ่งเห็นดีว่าถ้าขโมยก็ดีฆ่าสัตว์ก็ดีฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่ก็ดีแต่คนกลุ่มหนึ่งว่าไม่ดีเมื่อดีกับไม่ดีก็จะเป็นศัตรูกัน ทีนี้คนดีต้องชนะคนชั่ว ที่ไหนที่ไหนคนดีต้องชนะคนชั่ว คนดีมีศีลเนี่ยเป็นคนชนะคนชั่วได้ อีกอย่างหนึ่งศีลเป็นประธาน ประธานนี่คือหัวหน้าเช่นเจ้าอาวาสเป็นประธาน พระเจ้าแผ่นดินเป็นประธานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นประธานในเรื่องงานเรื่องการหรือกิจการต่างๆมีประธานใหญ่ จะว่าเมืองต้องมีพระราชา ถ้าไม่มีพระราชาบ้านเมืองก็แหลกเหลวไม่มีใครที่จะเป็นจุดศูนย์กลางเป็นแกนใจของคนได้ เพราะฉะนั้นคนต้องมีศีลห้าอย่างน้อย และช่วยบอกช่วยเตือนกันต่อไปว่ารักษากันรักษาศีลกันบ้างนะอย่าเมินเฉย เพราะโลกนี้มันเร่าร้อนมีความทุกข์เป็นปกติ ทุกข์มีหลายเรื่องหลายราวทุกข์จากอากาศทุกข์ฟ้าดินอะไรต่ออะไรเรื่องการทำกินหรือว่าสารพัดร่างกายก็ทุกข์ ร่างกายก็มีโรค โรคที่ร้ายกาจรักษาไม่ได้ รักษาได้แต่ว่ามันหายเป็นชั่วคราวเช่นคำว่าโรคะนิทังปะพังคุณังนี่สรีระร่างกายนี้เป็นรังของโรคหวังไอดี หรือสารีร่างกายนี้เป็นโรคหิว โรคหิวชนิดหนึ่งรักษาด้วยอาหาร แต่โรคบางอย่างต้องรักษาได้หลายแบบต้องผ่าตัดต้องอะไรต่ออะไรแต่โรคประจำร่างกายเรานี่เกิดโรคหิวหิวน้ำแล้วก็กระหายหิวข้าว ความเรียกว่า ความหิวเป็นโรคชนิดหนึ่งถ้าไม่เป็นโรคจริงๆพระเจ้าไม่ตรัสไว้ ว่าชีกัจฉาปรมาโรคา โรคคือความหิวอันร้ายกาจ ถ้าลองเราอดอาหารลองดูสักมื้อตอนเช้าอย่าทานอย่ากินนี่ท่านจะวุ่นวายมาก แต่ได้กินมันก็แก้หายโรคทันทีพอตอนเย็นก็หิวอีกพรุ่งนี้ก็หิวอีกก็โรคนี้รักษาไม่ได้รักษาก็ต้องให้มันกินร่ำไป การรักษาให้กินข้าวไม่ใช่ง่ายนะต้องหุงต้องต้มต้องทำไร่ทำนาต้องข้าวแบบหุงต้มกันเป็นเวลามันก็เป็นทุกเรื่องโลกนี้อีกเหมือนกัน แต่ว่าคนรักษาศีลนี่ คนปรงตก คนหยิบยกตึงหลักสามอย่างหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาใช้ว่าอะไรอะไรเราเกิดมาก็ไม่เที่ยงมันแปรปรวนรวนเรวิปโยคเรื่อยไป คนเราเกิดมาไม่ใช่อะไรเกิดและทุกเกิดขึ้นทุกตั้งอยู่ทุกดับไป สุดท้ายปลายทางคนเราไม่มีอะไรสูญสิ้นไปเป็นอนัตตาไม่เป็นตัวเป็นตนอะไร ที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบเรื่องร่างกายว่า หนึ่งรูปเหมือนขวงน้ำ สองเวทนาเหมือนต่อมน้ำ สาม สัญญาเหมือนพยับแดด สี่สังขารเหมือนต้นกล้วย ห้าจิตใจเหมือนลิง เหมือนคนเล่นกลมายาการ ถ้ารู้เรื่องนี้แล้ว เราจะต้องเข้าใจและก็ปรงตกว่ารูปเป็นฟองน้ำอย่างไร ฟองน้ำที่มันเกิดเป็นฟองโดยอายุของมันประมาณกี่เดือนกี่ปีกี่นาทีเดี๋ยวหนึ่งก็ลับดับหายไป เอาฟองน้ำมาทำบ้านเรือนก็ไม่ได้เอาฟองน้ำมาทำผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่ได้ฉันใดก็ดีร่างกายนี้มันมีค่าอะไรมันเป็นโทษอย่างนั้นตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับปังเปิดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยหานใหม่หานเก่าเดสเลดหนองเลือดเหือมันข้นเปลวมันน้ำมูกน้ำลายไขข้อมูลมันมีประโยชน์อะไร มีประโยชน์ที่มันทรงตัวกันสร้างกันขึ้นแต่คนไม่รู้ความจริงก็ไปหลงร่างกาย ร่างกายความจริงพูดกันตรงๆว่าสกปรกที่สุดในโลก กลิ่นก็เหม็นดูไม่ได้เลยตับไตไส้พุงนี่ที่อยู่ในตัวเรานี่แต่ลองปิดตาส่องใจลงไปดูในร่างกายกันเถอะท่านจะรู้ว่ามันไม่สวยงามอะไรตรงไหนมันสวยงามที่เราสมมติว่าหญิงสาวสวยชายชายหล่ออย่างนั้นสมมติที่จริงไม่ใช่หรอกมันต้องมองว่าสักว่าเห็นไว้ก่อน ว่าควังว่าสักว่าควังไว้ก่อนจึงจะพ้นจากความทุกข์ยากนี้ได้ ไหนๆเราเกิดมามีความทุกข์ประจำตัวถึงพระพุทธเจ้าก็ทุกข์แต่ท่านพ้นทุกข์แต่ทุกข์ก็ยังอยู่ท่านปรงตกเรื่องร่างกายชีวิตนี่แต่เรายังปรงไม่ตกยังหลงโลกยังติดโลกยังติดนั่นติดนี่เห็นร่างกายว่าเป็นของดีเป็นของยั่งยืนร่างกายเหมือนคลองน้ำกวางดูให้ดีเลยเดี๋ยวไม่กี่วันก็พังไปบางคนตั้งอยู่ในท้องก็ตายแล้วเกิดมา2 วัน 3 วันก็ตายแล้วพอเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตายแล้วมันก็ตายกันยุบยับกันไปเกิดเท่าไรตายเท่านั้นความตายมันมาเร็วที่สุดที่เราไม่รู้ตัวถึงรู้ก็ตาย เพราะนั้นขวางน้ำต้องเปรียบด้วยร่างกาย ทีนี้เวทนาเปรียบด้วยต่อมน้ำ ต่อมน้ำเล็กๆนี่เวทนานี่พอมันสุขแล้วกลับเป็นทุกข์พอมันทุกข์ก็กลับเป็นสุขพลิกกันไปพลิกกันมาแล้วใครเป็นใครทำล่ะสังขารเป็นคนทำไม่ใช่เราทำนี่ถ้ากิเลสมันเป็นตัวทำคนต่ำขึ้นแต่จะละกิเลสมันต้องรู้ร่างกายว่ากายนี้เหมือนขวางน้ำกายนี้เหมือนต่อมน้ำ ความสัญญาเหมือนพยับแดด พยับแดดเวลาแดดร้อนจัดออกไปยืนดูแวบวับแวบวับแวบวับสัญญาจำแล้วก็ลืมลืมแล้วก็มันก็ไม่คงทนไม่ถาวรเหมือนพยับแดดส่วนสังขารเหมือนต้นกล้วย ต้นกล้วยพอออกลูกพอสุกก็ฆ่ามันตายฉันใดก็ดีต้นกล้วยไม่มีแก่นมีแต่กาบชีวิตนี่ไม่มีความหมายไม่มีอะไรจะประกันตัวเองว่าอย่าเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไร ชีวิตเป็นตัวทุกข์ ชีวิตเป็นตัวเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นตัวสลายพื้นอนัตตาหาความจริงจังไม่ได้ ถ้าคิดให้ดีนะญาติโยมทั้งหลายเราจะไม่หลงโลก การหลงโลกเรื่องการนุ่งกางเหงื่อมแต่งเนื้อแต่งตัวปัดแป้งแต่งนวลนี่ได้แต่อย่าไปติด ถ้าไปติดแล้วเป็นโทษเป็นทุกข์ทันที อย่าไปตามโลกจงไปตามพระพุทธเจ้าสอนจึงจะดีฉะนั้น ต้นกล้วยคือร่างกายมันสลายไปไม่ยั่งยืนอะไรแล้วก็วิญญาณนี่ก็คือใจ ใจนี้เป็นลิง ใจนี้เป็นกลมายาการชนิดหนึ่งที่หลอกเราให้โกรธให้โลภให้หลงให้มีมานะทิฏฐิให้ถือเนื้อถือตัวให้มันยุ่งยากในตัวเองเลย วิญญาณนี่ไม่ใช่ว่าวิญญาณอย่างเดียว ไม่ใช่ใจอย่างเดียวเจตสิกต่างหากไปคุมจิตใจ บีบหัวใจให้รักบีบหัวใจให้โกรธบีบหัวใจให้หลง เราอยู่กันอย่างนี้เราไม่คิดเรื่องนี้เราคิดแต่เรื่องข้างนอกต้องคิดถึงเรื่องข้างในกันคิดเรื่องข้างในนี่สักวันหนึ่งท่านจะเห็นความจริงพระพุทธเจ้ารับสั่งว่าอย่าไปมองโลกให้มาก มองได้ว่าเห็นว่าโลกเป็นทุกข์แต่มองร่างกายเห็นของไม่สะอาดกายไม่สะอาดกายสกปรก ทีนี้ไอ้ที่สกปรกกว่ากายคือใจ ที่มีกิเลสอยู่อันนี้มันล้างยากเช็ดยากถูยากชำระยากสองอย่างสองประการนี้ถ้าคนมองเห็นกายก็จะเห็นกายสกปรกใจก็จะสะอาด ถ้าเห็นจิตอาศัยกิเลสอยู่เป็นประจำที่เราต้องฆ่าต้องสละต้องตัดทิ้งไปบ้างอย่าสั่งสมกองกิเลสและกองทุกข์ใส่ตัวเอง การสั่งสมกิเลสกองทุกข์ แล้วก็กองบาปใส่ตัวเองคืออะไรคือไม่ทำบุญ ไม่เข้าวัดไม่รักษาศีลไม่นั่งกรรมฐานไม่เดินจงกรมมันก็แย่นะมันต้อง ทำตามพระพุทธเจ้า อย่าลืมพระพุทธเจ้านะ มันเป็นเรื่องใหญ่ในโลกนี้ ไม่มีอะไรเหนือพระพุทธเจ้าไปได้ ความรู้ก็เหนือผู้เหนือคน ร่างกายสวยงามก็เหนือผู้เหนือคน สติปัญญาก็เหนือผู้เหนือคน การเกิดในตระกูลสูงก็เหนือผู้เหนือคน เพราะนั้นใครเหนือพระพุทธเจ้าไม่ได้แล้ว เราต้องเอาคนที่เหนือโลก ด้วยเหนือคนทั้งหลาย เอามาเป็นตัวอย่าง เอามาเป็นบทเรียน เอามาเป็นการปฏิบัติบูชา พุทโธธัมโมสังโฆนี่ ไม่ใช่ว่าแต่ปากเฉยๆ นะ ท่านว่าทำตัวให้เหมือนโคลูกอ่อน โคลูกอ่อนเวลามันคลอดใหม่ๆ นี่ มันจะกินนมแม่ที่ข้างท้าย ไอ้ส่วนแม่จะกินอาหาร กินหญ้า กินหญ้า ละเล็มหญ้า แต่สายตามองดูลูก กลัวลูกจะมีเสือมีอะไรมาตะครุบกินไปฉันใด คนเราจะทำอะไรต้องมองเฉลียวดูตัวเอง คำว่าดูตัวเองไม่ได้อยู่ร่างกายนะ ดูจิตใจที่มันเคลื่อนไหว นี่กำลังเคลื่อนไหวทุกเวลา ทุกนาที แต่เราไม่สนใจไม่ใส่ใจ เราไปสนใจแต่ข้างนอก เรื่องกาย เรื่องของเป็นรูปเป็นร่างอย่างนั้นอย่างนี้ เราวิพากษ์วิจารณ์ว่ารูปนี้สวย รูปนี้งาม รูปนี้รูปชั่วตัวดำอัปลักษณ์ สิ้นบุญสิ้นกุศล เราก็ไปพูดอย่างนั้นไป ที่จริงไม่ใช่ มันต้องมองใจ มองใจ ดูใจ สนใจ เหมือนแม่โคลูกอ่อน ปากกินหญ้าละเล็มหญ้า แต่สายตามองลูกฉันใด ถึงทำงานอะไรสายใจ สายสติต้องมูดูใจตัวเอง อย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา ขอเดชะคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงมาบันดลบันดาลในท่านทั้งหลายที่มาทำบุญทำกุศลแล้วนี้ จงสุขสมบูรณ์ด้วยจพิสพรชัย อายุ วรรณะ สุขะ สุขะ สบายใจตลอดกาลและนานเทอญ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง